เอ้า นางเอกหมอลำคือเขียวแท้ บ่อัน ของขาดผมก็เขียวแหม
ฮะเขียวบ่
เสื้อก็เขียว และที่สำคัญครับ หน้าก็เขียว
หาว พอละอยากกินนี่ตรง แต่ว่าละ
ไปเบิ่งน้ำก่อนเอาน้ำมา โอ้ ทีมงาน เราจะได้อาบน้ำแล้ว ฮะ แล้วก็ มาแล้วมาแล้วรถน้ำมาแล้ว พี่น้องครับ แม่ติงอาบได้เด้อน้ำอาบได้เด้อ ว่าขอไปอาบขอไปอาบบ้านสองรอบแล้ว คุณย่าทำอะไรทาน โอ้ยน่ากินจังเลย เอา อันนี้รถคันนี้ขายอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไก่ต้มน้ำปลา
โอ้ไก่ต้มน้ำปลา อันนี้เรามาบุกโรงครัวครับ นี่คนละถัง
ผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัย ผู้ประสบภัยแล้งยายดูกใจเย็นเด้อยายดูกเด้อ ผู้ประสบภัยแล้วมีขนมจีน ขนมจีนพี่ฮอตดี้เป็นบ่นี่ วันเกิดพี่ฮอตดี้นะครับผมมีขนมจีนมีอะไรเนี่ยมะม่วงเหรอ
มะม่วง
โอ้ยอยากชิมจังเลยอ่ะ
เอาเลยจ้ะ
ฮะ
เอาเลยจ้ะ
ไม่ขอกินก่อนนะ
จ้าจ้า แล้วแตงโม
ส้มบ่แม่
จักฉันก็บ่ฮู้ จักจักอย่างเดียว
โอ้คุณอ่ะที่การแชร์ซิ่งก่อนมูเลย
อยากขึ้นอยากกินหมักสม โอ้ขอโทษข้างหลังครับ ถือมีดใส่กันไหมโอ้
ถึงสิติดหาสิบหามาแรงในโลกก็บ่ได้ย่านเด้อ
โอ้ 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 เว้าได้ในว่าสิซื้อโคกินบ่ซื้อแม่มันเหรอล่ะ
โอ้ยโอ้ยสิเป็นลม
พี่แหลมมาผอยผายปอดหน่อยพี่แหลม
มีแต่เขาเสียยาพอดีดอนให้กิน
<laughs> แม่น้อยไม่น่าพูดอย่างนี้เลยอ่ะ
ขึ้นหัว
เปิดให้เบิ่งแน่น้องรัด
น้องรัดน้องงุยก็ได้น้องรัดบ่ว่างนั่น
อ่า
โอ้
ไก่ไก่ต้มน้ำตา
พูนน้ำจิ้มพูนให้ไล่เขาอยู่น้ำจิ้มพูน
ใช่ไหม
เออพูนในหม้อนึ่งโอ้เนี่ย
ในหม้อนึ่งรู้นะน้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มใส่หม้อหนึ่ง
ปลาไทยไหลไหม
ซีบอะไรบ่นี่
ชิมได้ค่ะ
เออแซ่บตัวไร
เออถ้ากูบ่มึงใส่
โอ้ไปไหนเจ็ดบ่
แซ่บของเราอีหลี
เอาถ้วยบ่หาถ้วยบ่
แซ่บของเรา บ่กินหรอก
เออหิวข้าว
เนาะ พี่คุณย่าเฮาตำ
พูดแล้วตื่นอยู่เด้อ บัวแล้วตื่นอยู่
แกงสายบัวนะครับ สูตรคุณแม่สุ
แกงส้มสายบัวใส่ปู
โอ้ใส่ปลาทูปูทา
ปูทา
สูตรคุณแม่สุภาพนะครับผม
อร่อยอร่อย กินแต่ไก่ไรมันจะปีกมีปีกมันจะบินแล้ว
รับรองว่า โอ้ เอาไปดูผู้ประสบภัยน้ำท่วมก่อน
ตากระตาก
ผู้ประสบภัยแล้งเออผู้ประสบภัยแล้ง
ลาดฝาถังพอดีเลย
น้องลำไยไม่ได้อาบน้ำมาสามวันแล้วครับช่วงนี้
อย่าเว้าหลายอย่ามาเดินใกล้เด้อ
กุยมากเลย
เว้าไปทั่ว
โอ้ยน้ำยาไก่โอ้น้ำยาไก่
ปาน ปานแล้วโอ้คนอพยพ
พยาบาล อาบน้ำ ตอนนี้หน่วยราชการ
มาอพยพอะไรกันมาครับ
ตามประชาสัมพันธ์
เป็นอะไรกันครับทำอะไรกันครับ
เปิดฝาหรือยังจะไปเอาถังน้ำแล้วฮอน
อพยพอะไรกันครับ
ตายพอดี
ว่า
ซิมจากตอนนะจ๊ะ
อ่ะเปิดนะ
ใส่
เปิดห้าคนเปิดอยู่
ให้มารวดเดียวนะคะเตรียมกุ้งทำกะละมังเลย
อืม
ใส่แก้วดิ
นะคะ
ข้างหลัง
เดี๋ยวเก็บไว้ดีๆเด้อถังอะไรเงี้ยเด้
อ่าฉันบอกมาแล้วกรุณาอย่ามาแบกของฉัน
กินแล้วแล่นเข้าป่าบ่
โอ้ยบ่เอิดปาก
หนี
อืม
สมบ่
อืม อืม
มือวันก่อนเนี่ยจะบอกรถเอาถังก็แม่ซื้อไปถ้าคุณแอนเทน้ำผมออกเอาถังเป่าไว้ให้ดีมากเลย
เออเออเออ พวะออกมา โอ้ แจ๋ว
ดีใจกันมากเลยเนาะ
ฮะ
ก็เจ้าดีใจกันไร
เออ
มาก่อนได้ก่อนเข้ามา
อ้าวหนุ่ยหนุ่ยไปสิตรงจะไหนหนุ่ยน่ะ
ปกติมันมีหลายรูนะ
หลายรูน่ะเธอแล้ว
ใจเย็นครับใจเย็น
ใช่
ผู้เอ๋ น้ำไหลแล้วเหรอ ฮะ
เอาตรงตรง
เอาตรงแม่ตรงแม่ไอ้เปิดทีมไปเลยไอ้ เปิดทีมไปเลยก็จะก็จะยกเอาดอก
ไอ้จะไปน้องใดล่ะไอ้ ไอ้จะไปเอาน้ำน้องใด
<laughs>
เปิดทีมไปเลยไอ้เปิดทีมไปเลย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยมันก็เปียงตัวเนาะเปียกเปียกจะพูดน้อยๆไอ้
เออ
เออ ก็จืด
โอ้ยผู้ใดเอาถังน่ะมาตรงมันก็บ่ได้แล้ว
เออกูว่าถังยังไงพูดยังไง
เออ
มันบ่มีมันบ่มีจ้า
เย่ยกเอาเย่ยกเอา
เอามา
เออ ว่ามันเปื่อน
ดินเปื้อนดินแล้ว
อ่ะขอบคุณกำลังใจครับพี่น้อง
โอ้ยไทยอันอันหนึ่งมาแรงแล้ว
เออ
อันดับหาที่หาของประเทศไทย ปา
โอ้
ด
เว้าดีๆเด้อ
เฮ้ยบ่แม่นของหาที่หาของต่างประเทศ
เว้าดีๆเด้อเว้าดีๆเด้อ
อะไรนะของทั่วโลก
ของโลกของโลกของโลกเออ
ทั่วโลก ขึ้นอันดับชาร์ตห้าสิบห้าของทั่วโลก
อืม สุดยอดเลย
อุ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่ดังดังคักเลย
ดังแล้วเนาะ
สุดยอดเลย
ไปหา
คนร้องนั้นรอ
ย่างบ่ไหวแล้ว
<laughs> มันเป็นยังครับอาการบอกเลย
ปวดขา
<laughs>
ไปแล้ว
ปาดหาที่หาของโลกพี่น้องเอ
ไป้แล้วไปแล้ว
ย
อ้าว บ่ได้ดอกน้ำบ่ไหลดอกนุ้ย อ่ะพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม